มีหมอกลงด้วยนะคะ นี่ผิงไฟเผาข้าวหลามกันค่ะ โอ้
มันก็มีมันกลาง
เอามันพี่แพทเอามันของเรามาสิ เอามาหมกหน่อย
อยู่แนวไหน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกสำรับไปเลยนะคะ
ลูก
ไม่พ่อใส่เมื่อวาน
ใจ
พ่อวาดรูปมา ก็ดีแล้วไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่ แต่ดีที่บอกแม่ว่าจะมาคราวที่แล้ว
ปิด
ถ้าไม่บอกนะ
ทุกวันวันเนี่ย
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากกว่านี้นะแม่เนาะ
เพราะว่า
เย้ข้าวหลามมาแล้ว
ติดทำอะไร
พอลำบอกไง
บอกยายล่ำ บุตรแต่มาบอกยาวแต่กว่า
ทุกคน
เอาครึ่งนึงก็พออีแม่ว่า
ข้าวหลามใหญ่มาก
ยาวล่ำ
เอาครึ่งนึงยังไงอะใส่ครึ่งนึงเหรอ
ตัดเอาบอกมันทิ้ง ไปทิ้ง
นี่ เราจะกินแบบบ้านๆกันนะคะ เราจะไม่ใส่กะทิ
เนี่ย
ว้าว
ทุกวันพอไม่แม่ก็เอาเนี่ยก็จิ้มน้ำนี่ไปได้กิน อิ่มเสียแล้ว เนี่ย แกะเนี่ยแกะเอง
อร่อย
กินก่อน
แม่หยิบเองนะ
ข้าวหลามเรือเบอร์
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นแม่สายครับฝั่งนี้ท่าขี้เหล็กครับ
ไม่ใช่ อันนี้สมุทรปราการ เชียงราย อ้าวยายสวัสดีค่ะ
ยาย มายายกินข้าว
อย่าเข้ามาใกล้แล้วยาย
คุณวันหลักมา
สวัสดีครับยาย
ไม่ได้รับ
เอาข้าวหลามก็มา
เออ
ก็บอกจำไป
กินข้าวยังครับ กินข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ข้าวหลามบอก ใหญ่ล่ำ ยายล่ำน่ะบล่ำ
ก็โอเค
บสุกดี
สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่เชียงรายอย่างที่เมื่อวานได้ดูคลิปไปแล้วนะคะ ว่าเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะคะ กำลังเดินทางไปวัดหลวงนะค่ะ โอ้ปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหมคะเย็นลมเข้า ขณะนี้ ที่เชียงรายบ้านแม่กร กี่องศาคะตอนนี้
18
18อู้คือปกติอะถ้าหนาวกว่านี้จะใส่หนากว่านี้นะคะ อันนี้คือยังบางๆอยู่แล้วก็สังเกตจากพี่แพทใส่เสื้อยืดตัวเดียวเองขาสั้นด้วย แสดงว่าอากาศโอเครับได้ไม่ถึงกับหนาวไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ แล้วก็โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นช่วง high season แบบนี้เนาะถนนนี่จะเยอะมากคนจะเยอะนะ เพราะว่าเส้นนี้มันจะเป็นเส้นที่ไปสิงห์ปาร์คใช่ไหมคะ ไปทางไร่บุญรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ วันนี้ก็โล่ง ถึงแล้วค่ะ ซ้ายว่างขวาว่าง
มันไม่ balance นะคะ ดอยอย่างนี้
เออบะขามป้อม
ไม่เห็น
ค่ะรถใช่รถ
ไม่ใช่ สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม เราต้องส่อง
อันนี้ไม่เคยชิมเลยอ่ะ
กูสเบอร์รี่
ไม่เคยกิน
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ชิมได้ไหม
ขอชิมลูกนึงนะคะ
อันนี้เขาให้ชิมอยู่แล้วหรือเปล่า
เอาโชว์
อ๋อโชว์เหรอขอชิมหน่อยนะ
อันได้ยังไม่ได้ล้างเลยลูก
พอดีจะเริ่มเก็บมาขายแล้วค่ะก็เลยมา
อ๋อให้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
อ่ะค่ะ พม่า
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ชอบอ่ะ
ถือกล้องดีๆสิ
น้ำก็ดี
เหมือน อะไรอ่ะ เหมือนอะไรอย่างวะ นึกบอกออกว่ามันเหมือน
เหมือนส้ม โหวันนาเสื้อลูก
เหมือนอะไรอย่างอะ
ไม่มีที่ฉีด
นึกบอกออก
มันไม่มีอะไรเหมือนหรือเปล่า ยืนยันได้ว่าชิงช้านี้แข็งแรงจริง
วันดาขึ้นขั้นไหนลูก ขึ้นขั้นไหน วันดาขึ้นขั้นไหน
ไปไปนั่งกับป้าจ๋า
ขั้นนี้ ขึ้นเลยค่ะเชิญ เชิญค่ะเปิดประตูได้เลยค่ะ
อย่ารถเปื้อนมันเลย